นี่ ตอนนี้กำลังจะไปขนข้าว เอาการเป้ากันนี่ เดี๋ยวไปหยัง
ไปบนเขา
เออ ขี่มอเตอร์ไซค์แว้น บ๊ายบาย นี่พี่น้องขี่มอเตอร์ไซค์รับลมบรรยากาศจะไปขนข้าวขึ้นลานพี่น้อง ตอนนี้ มาแล้วมาแล้ว เขาเดี๋ยวเสียกมาแล้วเนาะ
แล้วเราหาเรื่องห้องนึงแต่ห้องดีๆลองถามก่อน
ถ้าคิดก็อือ แผนกขนข้าวได้นี่พี่น้องพี่
แต่
ขนข้าวยามค่ำครับพี่น้อง
เออใส่ไปเบิดนี่กันบ้างจัน
มันจังบ่ฮ้อนเอิ้นดิ ใช่อยู่บ่เออ
มีอยู่มีอยู่เสียมีอยู่
ถ่ายคลิปก่อน
การหัวอยู่
เออ ขนยามค่ำมันจังบ่ฮ้อนเด้นี่ ว่า พี่น้องอีแต๊กแต๊ก เออเอาเครื่องมีไฟอันนั้นพร้อมติ ไฟนั่นก็มีติบ่ได้ถ่าย
เยอะๆหน่อยกันลูกเยอะหน่อยกันไปไปเยอะหน่อยกัน
ถ่ายแล้ว ใส่หลายแซ่บหลายผงนัวเนาะเปะ
ผงนัวใส่หลายแซ่บหลาย
อืมใส่หลายหัวโอ
เดี๋ยวคนกันจะคนกันไปขับไปเร็วๆถ้าจะขึ้นมาส่งไปกันเว้ายาก
เนี่ยเบิ่งไกลๆแบบเอชดี อือผู้ใดเว้ายากเมียส่งเด้อ
เอาพ่ออย่าเว้ายากเด้อ
ลุงแฮ่งหิวข้าวเด้อ
เอาโทรศัพท์ไปเอาอยู่ในมุ้งโทรศัพท์พ่อไป
มานั่งนี่เร็วมานั่งข้างพ่อเป็น อันเกียร์เป็นน่ะ
ไปอยู่กับน้องเด้อ
เกลืออยู่
เราก็ต้องไปนอนอยู่เต็นท์นอนอยู่เตียงเลย
มุ้ย น้ำตาลจักหน่อยบ่
น้ำตาล
อยู่
ให้ลุงเตี้ยนอนพุ่น
มีบ่
สำบายแม่อัน
มีน้ำตาลจักหน่อยอยู่บ่
อย่านอนเด็ดขาดหันเดี๋ยวลุงจะไปนอนดอก
เติมไป ถ้าเสร็จแล้วเดี๋ยวตาเรียกไป
ให้จักหน่อยกอกๆให้มันมีความกลมกล่อม
เดี๋ยวให้ลุงเตี้ยลุงนุ้ยนอนอยู่พุ่น
เจียวน้ำจักเจียวเนี่ย
ลุงเตี้ย
นี่ทำมา
แก้นเท่าๆ
นั่นนะ
ให้แม่มี่ไปเก็บผักแม่
น้ำเตี้ย
ได้แล้วลุงได้แล้ว
แบบบ้านๆเห็นบ่
เรียนไปเอื้อนั่นไปที่ไป
พัดแบบพัดหมาเด้อ
ครับ
ที่บ่พานนั่น
น้ำตาลมาอันเออใส่จักหน่อย
หมาไหมเนี่ย ไม่ตา ไม่ต้องไม่ต้อง
ตัวหนึ่งบ่นี่
อืม
ไม่ได้หลายคักแท้วะ ตัวใหญ่ติพี่หก
สองโตแล้ว
แม่นครับ แม่ใคร
นี่แหละมันแซ่บกินแล้วก็
โอ้สิหวานคักอยู่ดอกน้ำตาลนี่หมดจนขึ้น
ไก่ลงนั้นเด้เฮา มิตรผลเป็นผู้โรงงานน้ำตาลมิตรผลแต่ไม่กินมิตรผลนะคะกินรังขนายสิวะ
ไม่มีไปยัง
ไปเอาผักผัก
ไม่กะเพรา
ใส่หวานหลายปีนบ่แซ่บเอิ้นพอดีอันไปลอย
มันบ่ทันได้ คือว่าแล้วเนาะ
อืมมันใส่หวานหลายมันบ่
มันเป็นเอเลีย บัวครับบัวน้ำตาลครับ
ไม่ใส่ผงชูรสหยังจังนั้นก็ใส่หลายเพราะแฮงสี่ช้อนอัน
เอาขอยตัวนี้ไม่ใส่ของเราเนี่ย
น้ำหน่อยนิดนึงพี่
มันก็สิบ่ขึ้นมาอยู่บ่ มันสิออกอยู่บ่
บัว มันจะบกไป
ได้อยู่
ผู้ใดมาลักไปกับพ่อจีจิบาดิ
กันไก่ บ่ฮู้ดอกนะได้บ่เออได้อยู่
แต่ว่าไอ้ สารวัตรอันนั้นมาปุ๊บนี่เลี้ยนหนี้หลุดเด้
แบบบ้านๆเด้อนี่เห็นบ่พี่ เตา
ยังก่อนพยังก่อน เออสารวัตร
โอ้อย่าว่าตัวตี
แต่ละแววังหันเราได้เอ็มร้อยหลายคักเด้มี่
เอาซุมือผู้ใดเป็น
ก็พ่อใหญ่รั่วดิครับแฟนดิลุง
ก็พ่อใหญ่ล้วนเด้
ห่วย
แต่ละอันเล็กปิ่ง
เข้าหน่อยนึงก็หยอก คนว่าโอ้